ถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัยด้วยเสียงกล่าว เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ พระอาจารย์ก็จะได้นำเอาหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้แสดงเอาไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ว่าด้วยเรื่อง การมองโลกเป็นของว่างเปล่า ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจงมองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า มีสติอยู่ทุกเมื่อ ถอนอัตตานุ ทิฏฐิ คือความยึดมั่นถือมั่นเรื่องตัวตนเสีย ด้วยประการฉะนี้ เธอจะเบาสบายคลายทุกข์คลายกังวล ไม่มีความสุขใดยิ่งไปกว่าการปล่อยวาง และการสำรวมอยู่ในธรรม นี่คือ พุทธโอวาท ที่พระพุทธเจ้าได้แสดงเอาไว้ ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ให้สาวกทั้งหลาย พุทธบริษัททั้งหลาย ได้ ถอนอัตตานุทิฏฐิ คือความยึดมั่นในตัวกูของกูหรือว่าในตัวตนของตนเสีย แต่ การที่พุทธบริษัททั้งหลายจะคลายความยึดมั่นในตัวตนของตนนั้น จะต้องประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งในเรื่องของ ศีล สมาธิ และปัญญา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องปัญญาคือการเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงว่า การที่เราเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ ก็ เกิดขึ้นมาจาก ธาตุทั้งสี่มาประชุมกัน แล้วสมมุติว่านี่เป็นคนนี่เป็นสัตว์ ชื่อนั้นชื่อนี้ แล้ว อวิชชาที่ครอบงำจิตของเรานั้น มันก็มา แสดงตัวตน โดยความยึดมั่นถือมั่นว่านี่เป็นเรานี่เป็นของเรา ทั้งภายในและภายนอก เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้เราเกิดความทุกข์ความ เดือดร้อน ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งถ้าพุทธบริษัทท่านใด ได้ปฏิบัติเจริญวิปัสสนา พิจารณาขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันประกอบด้วยผมขนเล็บฟันหนังในเบื้องต้นแล้ว พิจารณาด้วยปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริงถึงความเป็นธาตุ เป็นอายตนะ เป็นอินทรีย์ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ดังนี้ ว่า ให้พิจารณาขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ พิจารณาให้เห็นถึงอายตนะสิบสอง ได้แก่ อายตนะคือตา อายตนะคือรูป อายตนะคือหู อายตนะคือเสียง อายตนะคือจมูก อายตนะคือกลิ่น อายตนะคือลิ้น อายตนะคือรส อายตนะคือกาย อายตนะคือโผฏฐัพพะ อายตนะคือใจ อายตนะคือธรรมารมณ์ ให้พิจารณาด้วยปัญญาให้เห็นถึงธาตุสิบแปด ได้แก่ ธาตุคือตา ธาตุคือรูป ธาตุคือความรู้สึกทางตา ธาตุคือหู ธาตุคือเสียง ธาตุคือความรู้สึกทางเสียง ธาตุคือจมูก ธาตุคือกลิ่น ธาตุคือความรู้สึกทางจมูก ธาตุคือลิ้น ธาตุคือรส ธาตุคือความรู้สึกทางลิ้น ธาตุคือกาย ธาตุคือสัมผัส ธาตุคือความรู้สึกทางกาย ธาตุคือใจ ธาตุคือธรรมารมณ์ คืออารมณ์ต่างๆ ธาตุคือความรู้สึกทางใจ และพิจารณาให้เห็นถึง อินทรีย์ยี่สิบสอง ได้แก่ จักขุนทรีย์ อินทรีย์คือตา โสตินทรีย์ อินทรีย์คือ หู คานินทรีย์ อินทรีย์คือจมูก ชิวหินทรีย์ อินทรีย์คือลิ้น กายินทรีย์ อินทรีย์คือกาย มานินทรีย์ อินทรีย์คือใจ อิตถินทรีย์ อินทรีย์คือสตรี ปุริสินทรีย์ อินทรีย์คือบุรุษ ชีวิตอินทรีย์ ชีวิต อินทรีย์คือชีวิต สุขินทรีย์ อินทรีย์คือความสุข ทุกขินทรีย์ อินทรีย์คือความทุกข์ โสมนัสสินทรีย์ อินทรีย์คือความดีใจ โทมนัสสินทรีย์ อินทรีย์คือความเสียใจ อุเบกขินทรีย์ อินทรีย์คือความวางเฉย สัทธินทรีย์ อินทรีย์คือความเชื่อ วิริยินทรีย์ อินทรีย์คือความเพียร สตินทรีย์ อินทรีย์คือความระลึกได้ สมาธินทรีย์ อินทรีย์คือความตั้งใจมั่น ปัญญินทรีย์ อินทรีย์คือปัญญา อินทรีย์ของผู้มีกำลังปฏิบัติธรรมด้วยปฏิทานว่าจะบรรลุพระนิพพาน อินทรีย์ของผู้ที่ดับกิเลสแล้วแต่ยังไม่ดับขันธ์ คือ ยังไม่ ละสังขารนิพพาน อินทรีย์ของผู้ที่ดับกิเลสแล้วดับขันธ์ปรินิพพานด้วย และพิจารณาให้เห็นถึงอริยสัจสี่ได้แก่ อริยสัจคือความทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์สมุทัย อริยสัจคือความดับทุกข์นิโรธ อริยสัจคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์คือมรรค มีองค์แปด ซึ่งพระพุทธเจ้าได้แสดงเอาไว้ให้ ละเอียดถี่ถ้วน ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ถ้า นักปฏิบัติได้ปฏิบัติเจริญวิปัสสนาแล้ว ก็จะได้ แยกธาตุแยกขันธ์แยกอายตนะแยกอินทรีย์เป็นส่วนๆออกจากความเป็นตัวเราเป็นของเราที่เราเคยยึดมั่นถือมั่น ซึ่ง พุทธโอวาทนี้คำสอนของพระพุทธเจ้านี้เป็นสิ่งที่ละเอียดมาก ถ้า เราไม่ได้ศึกษาเราก็จะไม่เข้าใจแนวทางที่เราจะเข้าถึงหลักธรรมต่างๆ แต่ถ้าเรา ศึกษาเอาไว้แล้ว เมื่อเราปฏิบัติได้เข้าถึงธรรมถึงขั้นนี้ เราก็จะ ได้รู้ถึงว่าพระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ ตรงกันกับที่เราได้เดินทางปฏิบัติมา ดังนั้นเราก็จะได้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงที่ชัดเจนขึ้น ถ้าลำพังเราไม่ปฏิบัติ เรารู้แต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดมากมายนัก แต่ถ้าเราได้ศึกษาดังที่กล่าวมาแล้วนั้น เมื่อเราปฏิบัติเข้าถึงวิปัสสนา ญาณ จนทำให้เรานั้น ฉีก ตัวตนของเราออกเป็นส่วนๆ โดยสติปัญญาว่า สิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูหรือตัวเราของเรานั้น มันก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ มันก็เป็นสักแต่ว่าอินทรีย์ มันก็เป็นสักแต่ว่าอายตนะ โดย การที่ทำให้เรานั้น รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงด้วยอริยสัจสี่ จนบรรลุ แจ้งแห่งอริยสัจทั้งสี่ได้ด้วยประการฉะนี้แล เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงเจริญ ศีลสมาธิปัญญาเจริญวิปัสสนา พิจารณาขันธ์ห้าให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง จน ละอัตตานุทิฏฐิคือความมีตัวเรามีของเราได้ เราจะเกิดความสุขความเบาสบาย และความพ้นทุกข์จากวัฏฏะสงสารได้ในที่สุดด้วยประการฉะนี้แล สาธุ